ผู้ทรงตกดี
ถ่ายไว้ดิ
พร้อมถ่ายพระอาทิตย์หน่อย
ได้ไหมกด
ถ่ายย้อนขึ้นไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ค
เออ
ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณัง คัจฉามิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะอิตะยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคาริอัฏฐปุริสจุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาวุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภคโหติโลกเตทังอภิปูชยามินะมามิเทวาติเทวังสัมพุทังสวัสถีเทสกัง นะมามิอุตตมังธัมมังสัตตานังโสถียาวะหังนะมามิธัมมทายายัง สังฆังสุ โหติกาลกังอันอันตูปัทวะเนกาตถาตถาอนิตกา อิทกากันตะมา มะนาปาจะสัพพะโสถีพวันตุเต ข้าพเจ้าขอสวดยอดพรคุรีบาท อภินพน้อมวาดสัมพุทธเทพเทวดารุ่งราวทั่วจังหวัดวงทรงแสดงความสวัสดีเจริญศรีตามระบบซึ่งนำมาสิริสวัสดิ์แก่สัตว์ในไตรโลกครับหนึ่งข้าขอคำนบในพระสงฆ์ผู้ดำรงพระธรรมทายาทแห่งมุนีนาถจอมธรรม สรรพสวัสดีมีความชอบในตนเตชะเกือผลปนาพัสดุ สามสิ่งเลิศล้ำเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์จงขจัดภัยอันตรายความสุขกายจิตพร้อมเดชะพระรัตนตรัยยอมอยู่เก้ากมลเกศรสวดถีเถิด มหา พุทโธสัพพัญญุจาโนธัมโมโลกุตโลสังโฆมัคคะละอเทเสนทะ อิเจตังรัตนะตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัทวา อันตรายะจะนันสตุสัพพะโสถีภวันตุเม ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชลีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเหนือเศียรสิโรโรจน์ เทพเจ้าจงเปรมปรีปราโมทมโนสารแห่งองค์พระกษัตริย์ขัตติยวงศ์อรุณเดช อีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิศาสาธุสักเคอยู่ในช่องกามาจาจรสวรรค์กามีอยู่ในกามภพจังหวัดวงสิริสิขรัตเตอยู่ในห้องมหันนบ สิงขอนเขตและขุนเขา จันตริเขเทพเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมานเนอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทร ทีเปรังสีเทพเจ้าที่อยู่ใน ที่ชัยราชรถเรือนแก้วและเรือนหลวงจักคาเมเทพเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตะรุวนะพระพเนเทพเจ้าสิงสถิตบนต้นไม้เคหวัตถุมหิเขเตเทพเจ้าอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่และโรงงาน ภุมมาเทพเจ้าทั้งหลายเอ๋ยอาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคจตุเทวาเทพเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านเสด็จมาสโมสรประชุมช่วยในวันนี้ชะรัฐวิสเมเทพเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบก ก็มิได้เสมอกัน ติถันตาสันติเกยังเทพเจ้าที่มีความสุขทุกๆตำบลหมูหนีวารจังนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถแห่งผลท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชาสาธุโวดูก่อนเทพเจ้าทั้งปวงเมจงเกษมสารด้วยตามลำดับสุนันทุจงเงียบโสดรับฟังธรรมสวนกาโลซึ่งพระธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละประเสริฐในโลกี ให้แก่ไอ้ไข่ในวันนี้และรูปหล่ออาจารย์เขียว ด้วยเถิด พระองค์จงเปลี่ยนแปลปราณีราศีมีความเจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจที่เป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติและอย่าฝืดเคืองขัดเคืองทรัพย์สมบัติจงมากมายมากมีอันตรายอย่าได้ย่ำยีโรคภัยต่างๆที่มาผู้ได้บูชาไปอย่าได้เบียดเบียนบีทาจงสมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่สูงด้วยปัญญาทั้งโชคลาภอัครมนตา ร่ำรวยเงินทองเหนือกว่าสิ่งอื่นใดขอใดสิ่งใดนั้นขอให้สมความปรารถนานักเรื่องประการกระทำการสิ่งใดหนาจงได้ผลดลบันดาลให้ผู้ที่ได้ไปบูชาได้แต่ผมสมความปรารถนาทุกประการด้วยเถิดณบัดนี้ขออัญเชิญด้วยเถิดประกอบด้วยบุญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ให้กับไอ้ไข่และรูปหล่อของอาจารย์เขียวนับบัดนี้ด้วยเถิด ยะมหังคุอาจาริยังสรนังคโตอิมินาสการเรนะตังคุอาจาริยังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิยะมหังคุอาจาริยังสรนังคโตอิมินาสการเรนะตังคุอาจาริยังอภิปูชยามิ ตติยัมปิยะมหังคุอาจาริยังสรนังคโตอิมินาสการเรนะตังคุอาจาริยังอภิปูชยามิ พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตาไหว้ชีพขาวสิทธิตั้งแหล่งล่ามาช่วยกันได้รับบัดนี้อย่าได้นายนาเดินเธอฤาษีนารอฤาษีนารายสีกาลิโกฤาษีตาไฟฤาษีกระเสือกฤาษีไกรภพฤาษีทัศนมงคลฤาษีสำริด ฤาษีพระเพชรฉลูกันฤาษีทั้ง108ตนอัญเชิญมาณบัดนี้เถิดอัญเชิญดวงวิญญาณทั้งหลายของพระอรหันต์ทั้งหลายหลวงปู่โรคอุดรทั้งขัวขี้เถ้าทั้งขัวหน้าปานพงโพทั้งขัวย่ามแดงสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วสมเด็จโตลงพระลำศรีหลวงปู่สุขวัดประคอมะขามและลมไฟท่านจงลงมารับเครื่องสังเวยเหล่านี้และช่วยในการหล่อไอ้ไข่และรูปหล่อของอาจารย์ให้เกิดสำเร็จผลณบัดนี้เครื่องเมืองสวงทั้งหลายได้จัดเตรียมถวายตามตำรับตามตำราขาดตกบ้งพ้องไปข้าพเจ้าขอประทานอภัยด้วยกายของข้าพเจ้าเองสิทธิกิจจังทั้งหลายจงปรากฏแก่ ในสิทธิในวันนี้จงลงมาดลบันดาลในวันนี้ให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดอภินิหารกับเจ้าไข่และลูกหล่อของอาจารย์เขียวณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะ อันนี้ ยะถามันเอเตตินะติ ที่สันตาสันติระโม ธรรมสา วะมันตา สัมโม โอมา ว่าคำอันใดประตูโยมนังมะตังสังอัน กันตาสังเสมะ โอสังขะวา สังเย มีดาอันตสังขามาติ นิโต ด้วนเอหิปัตวีพมายอาโอนายเตโชนาลาวิวาโยสลามนาญาญา ต้นโตลงมาเป็นสัง อา เป็น อะไร เออไปเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะองค์การสังเกนาทังอุปันนังสัมมาสหปตินานาทิวเตสุอาคโต ปัญจปตุมังทิสวานะโมพุทธายะวันตนังนังจักเตตังตังมหามันตังมังการังนะมามิจตุระพุทธานุภาเวนะอัฏฐสุเรสุปตานิกัมมังนิสัพพสิทธิภวันตุเมภวันตุเต โอมสิทธิชัยไก่ทอนบวรนาถถือข้าพระบาทจะคงเก่าดิสดียอกรชุลีขึ้นไหวนบในไตรภพอนันต์ข้าพเจ้าจึงจะอภิวันไหว้คุณพระพุทธเจ้า อันล้ำเลิศในโอคสงสารข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นนมัสการพระธรรมเจ้าอันรุ่งเรืองฉายข้าพเจ้าจะขอยอกรถวาย ไหว้คุณพระสงฆ์เต็มถ้วนพระองค์โดยใจจำนงอันบวรข้าพเจ้าจะไหว้คุณพระบิดามารดอนข้าพเจ้าจะไหว้คุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนข้าพเจ้าจะขอพรอันประสิทธิ์ข้าพเจ้าจะไหว้เทพยดาอันรักษาอยู่ทุกทิศเทพสถิตอยู่ทางพ้องมือข้าพเจ้าเรียบเรียงดังเทียนทอง ตาข้าพเจ้าเรืองรองดังดวงแก้วเลิศแล้วแพรวพรรณดังน้ำมันมาตามถวายข้าพเจ้าจะขอเชิญทั้งหลายขอจงมาช่วยบริรักษ์ช่วยพิทักษ์กันภัยขอสารพัดเสนียดจันไรอุบาทจงไกลตน ขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้ประโยชน์ประการหนึ่งโสดข้าพเจ้าขออัญเชิญควรจำเริญที่ทั้งข้าพเจ้าผู้เป็นอันมากเข้าไปอยู่ในปากของข้าพเจ้าจะขอทำการในครั้งนี้ขอให้ประสิทธิ์จงครั้งสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภพิญโยจีรังสิทธิพุทธานามามิหังสัพพสิทธิภวันตุเมภวันตุเต พุทโธอรหังพระพุทธังรักษาผู้คนทั้งหลายคิดร้ายตัวข้านัตตาสูญเปล่าธัมโมอรหังพระธัมมังรักษาฝูงสัตว์ทั้งหลายคิดร้ายตัวข้านัตตาสูญเปล่าสังโฆอรหังพระสังฆังรักษาฝูงผีทั้งหลายคิดร้ายตัวข้าอนัตตาสูญเปล่า มะอะอกทุกขังอนิจจังอนัตตาอายาสิพุทโธนะโมพุทธายะ โอมลมพระพายเจ้าเอ๋ยขอจงมาเป็นสง่าราศีจงนำเวทมนต์ข้ามห้วยข้ามหนอง ข้ามท้องพญาข้ามแม่น้ำและลำคลองใหญ่มายังสถานมงคลชัยณโรงหล่อแห่งนี้อโหมติทิสวา เอหิตาตะปิยะปุตตะปุเรกะมะมะปารมิงพิสิงเจทะกโรธาวจนังมะมะเอหิตาตะ ปิยะปุตตะปุเรกะมะมะปารมิงพิสิงเจทะกโรธาวจนังมะมะเอหิตาตะปิยะปุตตะปุเรกะมะมะปารมิงพิสิงเจทะกโรธะ วจนังมะมะวิญญาโนกุมารสะชาโตเอหิสมากมะอาชกชาหิวิญญาโนกุมารสะชาโตเอหิสมากมะอากชาหิวิญญาโนกุมารสะชาโตเอหิสมากมะอากชาหิเชิญนะเชิญเชิญนะเชิญเชิญพ่อเชิญขอไอ้ไข่เชิญณมณฑลพิธีเราจะหล่อรูปแห่งนี้เอาไว้นะ วัดบางแพรกก็ขอให้มาเป็นสักขีพยานให้ประสิทธิ์จงขลังขอให้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ ดุจเดียวกันทุกทุกที่ทุกทุกเวลาทุกการทุกเมื่อเธอเชิญนะเชิญเชิญไอ้ไข่เชิญนะเชิญเชิญนะเชิญไอ้ไข่เชิญนะเชิญเชิญนะเชิญไอ้ไข่เชิญนะเชิญขอให้เป็นประสิทธิประสิทธิประสิทธิ